ท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อกี้เลยเราไปขี่ช้าง คนอื่นเขาขี่ช้างจับตั๊กแตน แต่ว่าคณะของเราขี่ช้างเก็บหมากซีดา เพิ่มพลังงานทางเพศ เพราะเป็นเพศชายเข้าไปแล้ว ก็มาที่ผาเสริฐฮอทสปาผาเสริฐฮอทสปานี่ เป็นที่น้ำแร่ร้อนโดยธรรมชาติ เราก็จะไปหย่อนขาบางคนเขาก็เอาไข่ไปต้มนะครับ ก็บอกว่าสุกอยู่เหมือนกัน แต่เราไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าเราไม่ค่อยสะดวกในการเก็บไข่เคลื่อนย้ายไปมา แล้วก็เราก็คงจะเอาประมาณว่าไปแช่เท้าดูให้เห็นประสบการณ์นะ อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปแช่ขาแต่ไข่ไม่ต้องนะ
พอได้
เดี๋ยวไข่เรามันจะเป็นหมันเนาะเนื้อไข่ด้านเดี๋ยวใช้งานไม่ได้
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ใช้
เฮ้ยดูอีกเว้ยดูอีก ขา นี่คือลานนา เวลเนสน้ำพุร้อนธรรมชาติผาเสริฐนะครับ โครงการล้านนาเวลเนสกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนเชียงรายพะเยาแพร่น่าน มีนวดไทยนวดฝ่าเท้ากดจุดอู้ด้านนี้นะครับ นวดนี้ก็คงจะยังอยู่นะ เดี๋ยวเราไปพากันไปแช่น้ำก่อน
ส่วนห้องเป็นหลังเป็นหลังเนี่ยจะเป็นห้องน้ำอาบน้ำแร่เป็นห้องเป็นห้อง
โอ้มีอาบน้ำด้วย
แล้ว
เดี๋ยวไปดู
อาบแช่นอน
นี่ถึงแล้วครับบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ โอ้ เฮ้ยมันร้อนไปเจ้าเหรอ โอ้พระเจ้าจอด นี่ถ้าผมลงไปนะผมเป็นหมันเลยนะไข่ผมจะด้านและสุกเลยนะเนี่ย โอ้ร้อนป่านนี้เชียวเหรอ ตายตายตายเดี๋ยวไปดูซิไปดูซิ นี่ขนาดเอาออกมานี่แล้วนะนี่ นี้เป็น บริเวณที่เราแช่น้ำพุร้อนโดยธรรมชาตินะครับ อุณหภูมิตอนนี้ 50.7 องศาซีนะครับ แล้วก็นี่มัน ดูไอน้ำเนี่ยเป็นน้ำแร่นะ โอ้โหควันขโมงชงเฉงเลยพี่น้อง ถึงว่าไข่สุกแน่ๆแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้นี่เขาอธิบายนะ แบบว่าไบคาร์บอเนต170คาร์บอนไดออกไซด์ 0.97 โซเดียมคลอไรด์ 9.7 ซัลเฟต 31.6 ฟลูออไรด์ 19 เหล็ก 0.26 ตะกั่ว 0.01 อ้าว นี่มากที่สุดก็ไบคาร์บอเนตแล้วก็ซัลเฟตนะครับ โอ้ แล้วตรงนี้มีนวดฝ่าเท้า นวดสปา แล้วก็มีระเบียบด้วยนะครับ ต้มไข่เนี่ย เขาบอกอย่านำไข่ดิบจากภายนอกมาแช่น้ำนะ เพราะว่าเป็นอาชีพของชาวบ้านเขา โอ้แช่อย่างนี้แช่อย่างนี้ โอ้ โอ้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  I see I see นี่ นี่เขาแช่อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่แช่ไข่อย่างนี้ แช่ไข่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเขาดูใกล้ๆ อ๋อแช่ไข่อย่างนี้แช่ไข่อย่างนี้ แล้วที่ตรงนี้นะครับก็เป็นไข่ที่ใส่กระสอบมาเลย แล้วเอาหินมาทับไว้ โอ้โหร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆนี่บริเวณก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพื้นที่อย่างนี้ มันร้อนมากนะท่านผู้ชมนะ แล้วนี่ก็เป็นสะพาน จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับห้วย สวยนะ แล้วก็เป็นโครงการ นี่ก็มีการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เพื่อแนะนำนักท่องเที่ยวนะครับน้ำพุร้อนผาเสริฐ ถ้าจะอาบ น้ำแร่ต้อง ซื้อบัตรที่นี่เนาะ เด็ก10 บาทผู้ใหญ่30 บาท ผ้าขนหนูโอ้หมายถึงเข้าไปอาบตรงนี้